สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กทุกคนนะครับ คำสารภาพของโบรกเกอร์ เราช่วยลูกค้าดีที่สุดแล้วครับแต่ว่าพวกเขาทำลายตัวเองฮะ ได้ไอเดียจากเล่มนี้นะครับ Best Loser Wins นะฮะ ของคุณทอม อะไรโฮการ์ดนะครับ ยังไม่มีแปลเป็นไทยนะครับมีเป็นภาษาอังกฤษนะผมไปอ่านเจอแล้วน่าสนใจโดยเฉพาะประเด็นนี้ฮะ ประเด็นที่เขาไปสัมภาษณ์โบรกเกอร์นะครับโบรกเกอร์ของยุโรปนะครับคือ ในยุโรปนั้นเขามีกฎหมายระบุว่าโบรกเกอร์ที่ให้บริการการเทรดแก่ลูกค้ารายย่อยนั้นต้องเปิดเผยเปอร์เซ็นต์ครับ เปอร์เซ็นต์ที่ลูกค้าของพวกเขาสูญเสียเงินนะ พบว่านะครับพบว่า เขาไปเนี่ยตามเว็บไซต์นะนี่เขาก็มีตารางนะ IG Market Market.com CMC Market Saxo Bank อ่ะ FX Pro อันนี้น่าจะมีคนรู้จักเนาะกับ IG Market น่าจะมีคนรู้จักเยอะครับนะ พบว่านะครับ ลูกค้าประมาณ 80% เสียเงินฮะ นี่ครับนะฮะ ในเว็บไซต์เราจะเห็นเลยครับเขาก็เอาตารางมาให้ดูนะชัดเจนนะครับว่า <laughs> ลูกค้าเนี่ย failure rate คือ อัตราส่วนของความล้มเหลวนะครับ อยู่ที่ 70% ขึ้นไปครับ 75% นะโดยเฉลี่ยนะ ล้มเหลวครับเนี่ย ใน100คนเนี่ย75คนล้มเหลวครับ นี่เป็นเรื่องจริงนะครับที่โบรกเกอร์ก็บอกไว้นะครับ ผู้เขียนเนี่ยคือคุณ ทอมเขาบอกว่านะ การที่จะเป็นนักเทรดที่ทำกำไรได้นั้นคุณต้องการมากกว่า แค่การวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับ เห็นผมนะฮะผมก็เนี่ยฮะผมเขียนเล่มนี้ขึ้นมาเนี่ยด้วยความที่อยากจะเปิด มุมมองที่สำคัญนะครับที่ นักเทรดประสบการณ์สูงเนี่ยนะ ระดับ10ปีขึ้นไปเนี่ย โดยเฉพาะ แกนเนี่ยคือจะเป็นนักเทรดประสบการณ์40ปีเนี่ยอย่างพี่มาร์คเมเนวินี่ อย่างลุงปีเตอร์แบรนด์เนี่ยเขาบอกว่า เทคนิคนั้น มันไม่ได้แม่นยำอะไรเลยครับนะ เล่มนี้จะบอกคุณครับ ถ้าไม่แม่นยำแล้วเนี่ย เขาทำเงินจากมันได้ยังไงทำไมเขายังคงทู่ซีใช้เทคนิคอยู่นะฮะเล่มนี้บอกคุณครับไม่รับรองว่า หนังสือทำตามท้องตลาดไม่มีใครบอกคุณแน่นอนครับ มีขายที่แม่มาร์เก็ตเป็นอีบุ๊กนะฮะเล่มนี้นะครับ ครับ การที่คุณจะเป็นนักเทรดที่ทำกำไรได้นั้นนะ คุณต้องการมากกว่าการวิเคราะห์ทางเทคนิคครับเพราะอะไรครับเพราะว่า คุณทอมบอกว่านะ หนังสือเทคนิคส่วนใหญ่นั้นนำเสนอภาพลวงตาครับ โดยแสดงตัวอย่างการซื้อขายที่สมบูรณ์แบบเท่านั้น พวกเขาขยายภาพลวงตา ทำให้เราหลงเชื่อไปว่าการเทรดนั้นเป็นเรื่องง่ายครับ การได้กำไรเป็นเรื่องง่ายโอ้โห ถูกต้องเลยครับ ถูกต้องเป๊ะเลยฮะ หนังสือเทคนิคส่วนใหญ่นั้นนำเสนอภาพลวงตาครับ โดยแสดงตัวอย่างการซื้อขายที่สมบูรณ์แบบเท่านั้น เอาเคสที่มันสมบูรณ์แบบให้ดูเท่านั้นซึ่งเป็น1ใน100ฮะ หรือไม่ก็เป็น1ใน20ประมาณนี้นะฮะ แล้วมันทำให้เราหลงเชื่อว่าการเทรดได้กำไรก้อนใหญ่นั้นมันง่ายครับเนี่ย แต่ถ้าคุณดูความจริงนะ ความจริงที่เขา เอาข้อมูลจากโบรกเกอร์มาเนี่ยที่ กฎหมายบังคับของต่างประเทศนะกฎหมายบังคับให้ต้องเปิดเผยเนี่ย failure rate ครับ อัตราส่วนความล้มเหลวเนี่ย ร่วมๆ 80% เนี่ยนะ โอ้ถ้าเป็นอาชีพอื่นเนี่ย เขาบอกไม่ใช่อาชีพแล้วครับ มันคือการพนันดีๆนี่เอง <laughs> มันเป็นโมฆะนะฮะ ถ้าเป็นอาชีพทันตแพทย์ขอเปรียบเทียบทันตแพทย์เนี่ยใครจะ ไปเชื่อถือใช่ไหมอาชีพแพทย์อะไรเงี้ยอาชีพต่างๆนานาเนี่ย อัตราล้มเหลวมันสูงเกินไปครับนะฮะ แต่เขาก็สงสัยว่าทำไม ใครๆถึงอยากเป็นนักเทรดตั้งแต่แรก หรือ เราหลงเชื่อว่า ใครก็ตาม หรือเราเองเนี่ยหรือคุณเองสามารถที่จะเป็นนักเทรดที่สำเร็จได้ มันย้อนแย้งใช่ไหมถ้า failure rate อยู่ที่ 80% ทำไม คนจำนวนมากจึงยังคิดว่าตัวเองสามารถสำเร็จได้ และทำไมเขายัง คงเชื่อว่าเทคนิค หรือกราฟเนี่ยจะทำให้สำเร็จได้ คุณทอมว่าไม่ใช่หรอก เทคนิคนั้น ไม่เพียงพอครับเนี่ย เขาได้ไปสัมภาษณ์ครับคุณทอมได้สัมภาษณ์ CEO ของบริษัทเทรด โบรกเกอร์ CFD ในลอนดอนนะบอกว่านะ ลูกค้าเกือบทั้งหมด มีการเทรดที่ชนะมากกว่าที่เสียนะครับ ดูเหมือนจะเป็นเทรดเดอร์ที่ดีนะแต่อย่างไรก็ตามครับ ปัญหาคืออะไรครับ ปัญหาคือพวกเขามักจะขาดทุนจากการเทรดที่แพ้ มากกว่าที่ชนะจากการเทรดที่ชนะครับ อัตราส่วนกันครับ ทุกๆ1ปอนด์ที่เขาชนะ เขาจะสูญเสียประมาณ 1.66 ปอนด์ครับอันนี้ เละเลยครับแย่เลยครับเพราะว่าอะไรครับ risk สูงกว่า reward ครับ ทำยังไงก็ไม่มีทางรวยครับ นับถอยหลังเจ๊งเดียวครับนะฮะ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องของ Risk กับ Reward นะครับ แนะนำเล่มนี้นะครับ เล่มของ e-book เล่มนี้ก็มีเช่นกันนะครับ แล้วก็ เป็น ศาสตร์และศิลปะการปั้นพอร์ตก็มีเช่นกันนะครับ รับรองว่านำเสนอประเด็นนี้อย่าง เจาะลึกจริงนะครับเพราะว่า จำเป็นครับ ผมว่าเรื่อง risk reward เนี่ยคุณต้องบริหารให้เป็น บริหารด้วยนะครับ ขนาดของ reward ต้องโตกว่า risk ครับ ขนาด reward ต้องโตกว่า risk แต่เนี่ย นักเทรดผู้แพ้นะฮะ ขนาดของ reward เล็กกว่า risk ครับนะ reward 1 แต่ risk เป็น 1.66 ครับ มากเกินไปแพ้แน่นอนฮะ CEO ของโบรกเกอร์ยังบอกนะ เราเนี่ย หวังว่าลูกค้าเราจะเทรดได้ดีขึ้นนะ เราพยายามอย่างดีที่สุดแล้วเพื่อช่วยพวกเขา เพราะเราให้เครื่องมือทุกอย่างแก่พวกเขาครับ เราให้ spread ที่ดีกับพวกเขา เราให้บริการข่าวแก่พวกเขาด้วย เราให้แพ็กเกจการสร้างกราฟที่ซับซ้อนกับพวกเขาด้วย indicator ต่างๆนานานะ ทุกอย่างใหม่ให้หมดนะฮะ เราให้ข้อมูลกับพวกเขา เราให้เครื่องมือการวิเคราะห์แก่พวกเขาเพื่อวัดประสิทธิภาพของพวกเขา แต่ อย่างไรก็ตามครับ ถึงแม้ เราจะทำทุกอย่าง เท่าที่ทำได้เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขามีเครื่องมือทั้งหมด ที่จำเป็นต่อการสร้างรายได้ พอเราปล่อยให้พวกเขา ซื้อขายกันเอง ผลก็คือว่า พวกเขามักจะ สูญเสียเงินครับ เป็นจำนวนมากภายในเวลาสั้น นี่คือความจริงครับ ผมก็ผมคิดเล่นๆจริงว่ะ ถ้าคุณเทรด จริงๆของไทยเองก็ไม่ได้อะไรนะผมว่า ไอตัวสตรีมมิ่งเองก็ สุดยอดนะให้ทุกอย่างเลยนะใช่ไหม สตรีมมิ่งให้ทุกอย่างแหละทั้ง indicator ต่างๆนะทั้งข่าวโอ้ผมว่าครบแล้ว แต่ ปัญหาจึงไม่ได้อยู่ที่สตรีมมิ่งไงเพราะว่านักเทรดผมว่าบ้านเราก็ไม่แตกต่างแล้ว 80% เนี่ยนะล้มเหลว นะ 80% เนี่ย หมายความว่า เครื่องมือที่โบรกเกอร์ให้มานั้น มันดีพอแล้วครับที่ทำเงินได้เพราะว่าก็มีคนทำเงินได้จากการใช้ แอปของเขาเนี่ยอยู่พอสมควรครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะ ล้มเหลวครับ ล้มเหลวเพราะอะไรครับ เขาก็วิเคราะห์นะ CEO เขาบอกว่า มีหลายพารามิเตอร์เลยที่เอามาวิเคราะห์เนี่ยถ้าจำกัดแคบลงนะ จะมี 5 ประการครับ 1 คือขนาดบัญชีครับขนาดเงินในพอร์ตครับนะฮะ ความถี่ในการเทรดครับ อัตราส่วนของเวลาที่ใช้ในการถือครอง การเทรดผู้ชนะกับผู้แพ้ครับนี่ฮะ การเพิ่ม การชนะหรือการเพิ่มการเทรดที่แพ้ครับคือการซื้อถัวเฉลี่ยกำไรกับถัวเฉลี่ยขาดทุนนะง่ายนะฮะ แล้วก็5ครับข้อ5คือ การตัดขาดทุนครับ ขนาดบัญชีมีผลยังไงครับเขาบอกว่านะ คนที่เปิดบัญชีด้วยเงินทุนน้อยกว่า100 ปอนด์เนี่ยนะ จะเสียเงินง่ายมากครับจะขาดทุนง่ายมาก เพราะว่าเขาจะ เทรดแบบบ้าบิ่นฮะ เทรดทุกอย่างครับที่มีฮะ จนกระทั่งเกิดการครับ over trading ครับ over trade ครับแล้วก็จะขาดทุน หมดไวในที่สุดครับนะฮะ คือขนาดบัญชีเนี่ยมีผลต่อความถี่ในการเทรดครับนะเนี่ยแล้วก็ ที่สำคัญคือ เวลาแพ้เนี่ย ทนขาดทุนครับแต่ไม่สามารถทนรวยได้เนี่ย มันก็ไปสอดคล้องกันเนี่ย อัตราส่วนสำหรับการขาดสำหรับกำไร1ปอนด์เนี่ยนะ เขาจะขาดทุนสูญเสียไป 1.6 ปอนด์ว่ามันเยอะเกินไปครับเนี่ยคืออะไรครับ พอขาดทุนทนรวย <laughs> พอขาดทุนทนครับแต่พอกำไรเนี่ยไม่ทนฮะทำให้เนี่ยขนาดของ reward เนี่ยเล็กกว่า risk นะฮะ ที่สำคัญคือเวลาแพ้เนี่ยเวลาเจอการเทรดขาดทุนชอบถัวเฉลี่ยขาดทุนครับก็ทำให้เจ๊งได้เหมือนกันฮะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยแทบจะไม่มีการตัดขาดทุนเลยครับนะฮะ เขาบอกต่อนะ CEO ว่าใครก็ตามนะครับ ที่ไม่สามารถทนรวยในหุ้นผู้ชนะได้นั้นน่ะ จะเป็นผู้แพ้ครับนะฮะ ยิ่งเขา ทน การเทรดที่แพ้นานๆด้วยนะ แล้วมีการถัวเฉลี่ยนะ การเจ๊งย่อยยับจะไวขึ้นกว่าเดิมครับนะฮะ โอ้นี่ก็ ผมว่าเป็นสากลนะคือ พอแพ้แล้วเนี่ยพอมีหุ้นขาดทุนแล้วก็ไม่ยอมขายทนถือแล้วก็ถัวเฉลี่ยเนี่ยเจ๊งไวแน่นอนครับ พอกำไรหน่อยก็ขายครับมันก็มีคลิปหนึ่งที่ผมทำเกี่ยวกับนักเทรดคนหนึ่งที่เขา paper trade นะโอ้โหมี win rate อยู่ที่ 76% เงี้ย paper trade กำไรปั้นพอร์ตโต 300% แต่พอเทรดจริงครับ ระบบนั้นอ่ะ กลับไม่ work ครับ <coughs> ไม่ work เพราะว่า เขามีปัญหาทางด้านจิตใจครับ ความกลัวครับคืออะไรครับพอกำไรก็รีบขายครับพอขาดทุนก็ทน กำไรเขาขายเซ็นครับ กำไรเขาขาย 5% นะฮะแต่ขาดทุนนั่นลดไปถึง 30% ถัวเฉลี่ย ขาดทุน 75% ค่อยขายครับคิดดูสิกำไร 4% ขาดทุนขาย 75% มันจะกำไรที่ไหนครับเป็นไปไม่ได้ครับเนี่ยเพราะอะไรครับเขาไม่รู้จักการบริหาร risk reward ไง จึงอ่านเล่มนี้ฮะอ่านนะครับดีครับนะมีประโยชน์แน่นอนครับแล้วก็เล่มนี้ศาสตร์ศิลปะการปั้นพอร์ตนะครับ ที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็บอกว่านะ ใครก็ตามครับ ที่เทรดโดยไม่มีการตัดขาดทุนเนี่ย ก็จะ จบลง ในทางที่เลวร้ายเช่นกันครับ เห็นไหมว่า ขนาดของ risk reward นะฮะ ไม่เป็นธุรกิจเลยครับ risk โตกว่า reward เสมอเนี่ยพลาดหนึ่งแล้ว ถัวเฉลี่ยขาดทุนพลาดอีกหนึ่งแล้ว ไม่มีการตัดขาดทุนก็พลาดแล้วครับเนี่ยทำให้เนี่ยเหตุผลทำให้นักเทรด 80% ล้มเหลวครับนี่เป็น สิ่งที่โบรกเกอร์เขาได้เก็บประวัติแล้วก็ค้นคว้าเก็บข้อมูลไว้ฮะ อย่างไรก็ตามครับโบรกเกอร์นะเขาบอกว่า เขาก็หวังดี กับลูกค้าเขานะเขาก็พยายามนำเสนอ เอาเครื่องมือให้ทุกอย่างนะแต่ประเด็นคือ เป็นนักเทรดเองครับนะฮะ ที่ ก่อวินาศกรรมตัวเองครับ ทำลายตัวเองครับนะฮะ ทำลายตัวเองครับเพราะว่าก็อย่างว่าไปคือแหมเครื่องมือก็ครบทุกอย่างครับ แต่คนก็คือคนนะฮะ คนก็คือคนแม้เขาจะให้เครื่องมือครบทุกอย่างนะ มีโครงการฝึกอบรมนะฮะแต่ที่สุดแล้วพอ ลงเทรดจริงเนี่ย ถ้าคุณไม่เข้าใจนะครับว่าการเทรดนั้นเป็นธุรกิจ ไม่บริหาร risk reward ที่ดีนะคุณก็จะเจ๊งเป็น 80% นะครับ ดังนั้นนะฮะแนะนำนะครับแนะนำนะ เมมาเก็ตมีขายนะครับการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับแล้วก็ ศาสตร์ศิลปะการปั้นพอร์ตนะครับ ก็เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ